สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขโค้งสุดท้ายอาจารย์เก่งนางรองเด้อค่ะ โค้งสุดท้ายอาจารย์เก่งนางรองเลขล่าง อาจารย์เพิ่นกะได้ปล่อยออกไปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขล่างค่ะ อาจารย์เก่งนางรองค่ะ เพิ่นกะเก่งเด้อค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ทุกท่าน คันสูตรใดบ่เข้า เพิ่นกะสิปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ค่ะ คันว่าอาจารย์ใดเพิ่นบ่เข้า เอฟซีก็บ่ค่อยอยากจะติดตามเพิ่นเนาะค่ะ บัดนี้เพิ่นกะเข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ค่ะ เอฟซีเพิ่นกะไปเอาเฉพาะคนที่เข้างวดว่างหันเนาะค่ะ คนที่เซียนที่เพิ่นบ่เข้างวดว่างหัน งวดต่อไปเพิ่นก็บ่แม่นว่าสิบ่เข้าเนาะค่ะ บัดนี้เอฟซีก็เข้าใจเอฟซีอยู่ค่ะ เพิ่นก็แล่นนำ จักสิเอาสำนักใดค่ะ งวดก่อน 87 กับ 36 ค่ะ สำนักหนึ่งค่ะ งวดนี้เพิ่นก็สิไปเกาะติดไว้ เพิ่นผันดันพาหลุดเนาะค่ะ งวดว่างหันนี่เซียนเพิ่นบ่เข้า งวดนี้ผันมาเข้า โอ้ ค่ะท่านผู้ชม เอฟซีก็เมื่อยนำเอฟซี อาจารย์ก็เมื่อยค่ะ เซียนอาจารย์ทุกท่านก็เมื่อยคือกันค่ะ คัดเน้นๆ เก่งให้เอฟซีแต่ละท่านได้เบิ่งเนาะค่ะ เอา ขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเด้อค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ อาจารย์เก่งนางรองค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ค่ะ เป็นไงอาจารย์ อันเล่นน้ำฝนตกบ่
อ๋อ ฝนมีอยู่ครับ แต่พอดีตอนนี้ผมมาบ้านนอกครับ
อ๋อ อาจารย์ไปเที่ยวบ้านไปทางไหนคะอาจารย์
อ๋อ ออกจากในเมืองประมาณ 10 กว่าโลครับ
อ๋อ ไปเที่ยวค่ะ อัน เอาน้ำขึ้นรถบ่คะอาจารย์ หรือว่า อัน บ่ได้เอาน้ำขึ้นรถค่ะ
มาเที่ยวบ้านสวนครับ ไม่ได้ไปเที่ยวเล่นน้ำครับ
โอ้ <laughs> ไปนอนกันว่าจั่งซั้นอาจารย์ <laughs> ค่ะ เอาค่ะอาจารย์ คลิปนี้โค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ โค้งสุดท้าย บนตัวไหนคะอาจารย์ บนก่อนเนาะอาจารย์
ครับ วิ่ง 7 รอง 9 ครับ
วิ่ง 7 รอง 9 ค่ะ
ครับตัวประกบ0กับ1นะครับ
วิ่ง 7 0กับ1ค่ะ
ครับ จับคู่นะครับ
ค่ะอาจารย์
70 71ครับ
70 71
90 91ครับ
90 91โอ้มักนำอาจารย์อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็79ครับตัวหนึ่งครับ
79เพื่อเขากอดกันเนาะอาจารย์
แม่นครับ
3ตัวนะคะอาจารย์
ครับหลักร้อย459นะครับ
หลักร้อย4 5 9ค่ะ
ครับเน้นที่5นะครับ
เน้นที่5ค่ะ
ครับจับคู่นะครับ
ค่ะ
570ครับ
570
571ครับ
571
590ครับ
590
591ครับ
591
579ครับ
579ค่ะ โอ้อาจารย์เลขงวดนี่งามอยู่เดะค่ะอาจารย์เพราะว่าวนเวียนเอาตั้งแต่อยู่ในกลุ่มเลขของ อาจารย์ที่ว่าอยู่ในนี่ไหมค่ะของตัวเด่นเนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะมักคู่ใดเป็นพิเศษค่ะอาจารย์
ครับ ชอบ570กับ571ครับ
570กับ571คันเป็นเลข2ตัวบนกับ70กับ 71เนาะอาจารย์
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ อาจารย์เลขล่างมีย้ำมีเพิ่มบ่คะอาจารย์
อืม ตัวเก่าเลยครับ <laughs> ไม่อยากเพิ่มครับตัวเก่า
ตัวเก่า <laughs> ไม่อยากเพิ่มตัวเก่าเนาะอาจารย์เนาะค่ะ ถามไว้เพื่อว่าอาจารย์เพิ่น
ครับ ม้วนป่ะครับเล่นน้ำครับ
โอ้ยอาจารย์มีแต่พากันไปทำบุญบ่ม่วนเป็นเงียบๆเรามันฝนตกอาจารย์
อืม อ๋อลมแรงป่ะครับ
แห้งค่ะอาจารย์ แห้งวันที่ 12ก็แห้ง13ก็แห้งอาจารย์
อืม ครับอยู่ที่นี่ไปป่วยเฉยครับ <laughs> ฝนตก
มื้อนี้ก็ปล่อยอยู่อาจารย์ หนาวดิอาจารย์ไปเล่นน้ำอันฝนตกปล่อยๆผู้ใดจะให้หดเนาะ
ครับผม
<laughs> หนาวปานนี้
ในเมืองเขาเล่นแต่หน้าเปิดแต่เพลงเสียงดังครับผมเลยมาอยู่บ้านนอกครับ
แม่นอยู่อาจารย์นั่นเขาเจ้าเปิดเพลงเนาะ เปิดเพลงแล้วเขาเจ้าก็เต้น
ครับ เล่นน้ำเสียงดังทุกมื้อครับแม่นครับ เลยหนี้มาอยู่บ้านสวนครับมานอนพักบ้านสวน
โอ้ใครอยู่อาจารย์มีหม้องพักบ้านสวนค่ะ
ครับ
เอาค่ะอาจารย์ ปีใหม่น้ำเชียก็ขออวยพรให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะอาจารย์เป็นที่ปรึกษาแนวทางของน้ำเชียตลอดปีและตลอดไปเด้อค่ะอาจารย์
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์น้ำเชียก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อค่ะอาจารย์
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์เก่งนางรองเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขล่าง ปล่อยแต่ตองวดพุ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมปล่อยแต่ตองวดค่ะ ช่วงนี้อาจารย์ว่าท่านได้นิ่งปานใดเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ก่อนสูตรเลขวิ่งของอาจารย์เพิ่น เดินดีค่ะตัวประกบกับเขาดีค่ะ เลขกะเป็นช่วงคักอีหลีเนาะ
แม่น
ค่ะคือจังคนเนาะค่ะท่านผู้ชม ดวงขึ้นดวงลงค่ะดวงเสมอ มี3จุดเนาะ ลงแล้วก็มาขึ้นตรงกลางแล้วก็พุ่งค่ะท่านผู้ชมก็คือสูตรคำนวณนี่ล่ะ ช่วงเข้าก็เข้า ช่วงหลุดก็หลุดยาว
ครับ
ค่ะ เทียสิไปยืนได้หรือเถา
แม่น
สูตรบางสูตรเนาะค่ะ
บางสูตรก็เดินดีเนาะ
เนี่ยค่ะ ก็ยังไข่ว่า FC เพิ่นก็ยังเข้าใจ ค่ะ ก็ยังเข้าใจเพิ่นก็ยังเกาะติดไว้เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะเอาโค้งสุดท้ายอาจารย์เก่งนางรองค่ะวิ่งบน7กับ9เน้น7ค่ะตัวประกบเพิ่นให้0กับ1แล้วค่ะ2ตัวบน70 71 90 91เอากอดข้อกันนะคะ79ค่ะส่วนหลักร้อยอาจารย์เพิ่นให้4 5 9ค่ะ เน้นไปที่หาเด้อค่ะเน้นไปที่หาค่ะ เอา2ตัวบน เพิ่นก็เน้น2คู่หนึ่งเด้อค่ะ70กับ71เนาะ
ครับ
ค่ะ3ตัวบน570 571ค่ะ571 590 591 579โอ้ยานมาอยู่เด้อเก็ดเก่านี่ก็มัก
79ก็คืองวด ปีที่แล้วนะครับผม
ค่ะ579บ่แม่น589
589ล่าง79
ล่างนี่จะค่อย79กะหั่งค่าเป็นขึ้นบนเนาะปีนี้เนาะโอ้ยบ่แน่นอนค่ะท่านผู้ชมได้ก็เลยเนาะ
แม่นครับ ครับ
ค่ะ คลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปต่อไป อาจารย์แก่งคอยที่น้ำเสียล่อเพิ่นสอบฟันธงลางคู่เดียวหรือสองคู่ค่ะค่อนข้างแม่นอยู่ ค่ะเพิ่นสิมาแปลกๆดอกอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปที่3เด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าเผลอเด้อค่ะน้ำเสียจะสรุปให้ FC เบิ่งเลข3ตัวทางช่องน้ำเสียคือซ่อนกันคักแท้ ค่ะถ้าบ่เฮ็ดมันคือเขาดีแท้ ถ้าเฮ็ดมันคือหลุด <laughs> เอาลองเบิ่งงวดนี้สิเฮ็ดอีกค่ะ
ครับ
เลขชนกัน3ตัวบนเด้อค่ะ เอาคลิปต่อไปมาเบิ่งว่าอาจารย์แกงควายเพิ่นจะฟันธงเลขล่าง จักคู่ให้ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ผิดนัดอาจารย์หลายมื้อแล้ว เพิ่นก็ดีดีค่ะ เพราะว่าก็ติดธุระเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อาจารย์เก่งนางรองค่ะ เก่งนางรอง เพิ่น อาจารย์เก่งนางรองก็สิอยู่กับน้ำเชียร์ก็ใกล้จะพอปีแล้วค่ะ แต่ก่อนเลขล่างเพิ่นเดินดีเนาะค่ะ เลขล่างอาจารย์เก่งนางรองค่ะ เพิ่นก็พยายามปรับเปลี่ยนสูตรเนาะค่ะ ปรับเปลี่ยนสูตรค่ะ แต่ว่าเลขงวดนี้ของอาจารย์เก่งนางรอง งามอยู่เด้ค่ะ เลขบนก็งามค่ะ ก็ได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ทั้งเลขบนและเลขล่าง น้ำเชียร์เอามาสรุปให้เอฟซีเบิ่งค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายของอาจารย์เนาะค่ะ โค้งสุดท้าย เดี๋ยวจะไปสรุปเลขสามตัวชนกันให้เอฟซีกันนะค่ะ ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ